สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมายินดีกับช่องของผมเองนะครับ ช่องผม ถึง ห้าสิบ ซับแล้วนะ ตอนนี้ก็เลย ห้าสิบ ซับมาแล้ว มาเป็นถึง ห้าสิบเอ็ด ซับ ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่กดติดตามขอบคุณมากครับ ก็คลิปนี้จะมาฉลองแบบจริงจังเลยนะ คลิปนั้นแบบมาบ่นเยอะเกินไป อาจจะแบบมันดูบ่นๆก็คลิปนี้มาฉลองแบบจริงจังไม่ใช่จริงโจ้ใส่โกโก้และเลี้ยงโอวัลติน มุกเดิมๆเพิ่มเติมคือเครียดเปิดคลิปมาก็เครียดแล้วอะไรวะเงี้ย เราจะมาฉลองด้วยการเราจะมาดูคลิปของเรานะครับว่าช็อตไหนมันเป็นช็อต เอ็ม วี พี ของตลอดการทำคลิปของเรานะครับ ก็ไปดูกันเลย ก็ผมก็จะตัดออก เยอะหน่อยนะคลิปนี้
มาถึงก็น่าดาวน์โหลดเลยละกัน
อ่ามาถึงก็น่าดาวน์โหลดเลยเลยกัน คลิปนี้ทำไมเบาจังวะ <laughs> คลิปแรกเนาะ
เข้าเกมเลย
คลิปแรกของการทำ YouTube เลยคลิปนี้ ไม่ใช่คลิปแรกของการทำ YouTube เลย
เอา เอาชนเอาชนเอาชนเอา
คลิปแรกของการทำ คลิปใหม่
ปรับโลสุดแล้ว ปรับแบบ กากสุดภาพแบบโคตรกาก
เออปรับโล เออ ตอนนั้นคอมยังกากๆอยู่ ตอนนี้ก็กากเหมือนเดิม
นั่นแหละคนแหลกเนี่ยไม่รู้
เพิ่มเติมคือแรงขึ้นนิดนึงก็
ชิวๆแค่แคม
คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมาก เราไปต่อกันคลิปต่อไปดีกว่า ไปไปไปมาคลิปที่สองคลิปที่สอง ต้องเปลี่ยนหาคลิปที่สองมา คลิปที่สองก็เล่นเกมเดิมเลยนะ
รอสักชั่วโมงหนึ่งอะครับ ทุกคนถึงจะเข้าเกม
เออ คอมกากก็รอไปเถอะอย่าบ่นมาก <laughs> ว่าตัวเองก็มา เออ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมาก เราไปดูคลิปต่อไปดีกว่า เราดูคลิปช่วงช่วงใหม่ๆดีกว่า ช่วงหลังๆเฮ้ยช่วงแรกๆน่าจะไม่มีอะไร เรามาดูคลิปนี้ดีกว่า คลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดในช่องเรานะครับ มาทุกคนเจอแล้ว คลิปประมาณห้าร้อยเก้าสิบหกวิว เยอะมากเลยนะสำหรับผม คือแบบโคตรเยอะ
และผมก็ฟาร์มมาสัก
มา คลิปนี้รู้สึกว่าจะตัดต่อด้วย
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มตัวละครกันนะ
อ่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปิด lucky กัน
ต้องเปิด lucky นะ เพราะโชคไม่ดี เปิดไป
เราจะเอาตัวนารูโตะให้ได้นะ มันเปอร์เซ็นต์โอกาสได้
อ่า
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เราต้องได้ให้ได้
เออ
เราบอกเลยถ้าไม่ได้เราไม่เลิก
เออ เออ ไปทำไม่ได้ก็ไม่เลิก อ่า เปิดไปยาว
โคตรนาน ตอนนั้นปิดไมค์อยู่ก็เลยแบบไม่ได้ดีใจ ถ้าเปิดไมค์อยู่คงแบบ
ๆเออ
โอ้
เออ
ตอนนั้นปิดไมค์อยู่จำได้เลยแต่
ตอนนั้นดีใจจริงบอกเลยได้ตัวนารูโตะ
โคตรดีใจบอกเลย แต่เสียดายปิดไมค์อยู่
เออเสียดาย
สุ่มต่อเพราะ lucky มันยังมีต่อ เดี๋ยวไปสุ่มต่อกันเลยว่าจะได้อีกตัวนึงไหมอยากได้อีกตัวหนึ่งมากเลย
เออ เสียดายลัคกี้ก็มา
มันจะได้แบบทำให้โหดขึ้นได้
เออ เออ
เพราะถ้ามีแค่ตัวเดียวมันโหดขึ้นไม่ได้นะ ต้องมีสองตัว
เออ
ไป
ก็สำหรับการคอเฮ้ยสำหรับการ react คลิปตัวเองก็ไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า ยิ่งดูยิ่งเขินตัวเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เฮ้ย บ๊ายบายไปแล้ว บ๊ายบายอีกทำไมต่อยตัวเองแม่ง ช่วงนี้เครียดเครียดตัวเอง ชอบทะเลาะกับตัวเอง ไม่รู้เป็นไร มันไง